เมื่อปีพุทธศักราช 2542 คณะสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้การนำของพระราชปริยัติยาลังการวิชัย ฐิตาจาโร เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ ในขณะนั้น ได้มีมติเห็นชอบให้ดำเนินการขอขยายห้องเรียน หลักสูตรพุทธศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตสุรินทร์ มาดำเนินการจัดการเรียนการสอนณวัดพระพุทธบาทเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ ในปีพ.ศ. 2553 ได้รับอนุมัติจัดตั้งจากสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ยกฐานะขึ้นเป็นวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์
คณะผู้บริหารชุดปัจจุบัน ประกอบด้วย พระศรีปริยัติธาดา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์ พระมหาอภิสิทธิ์ วิริโย รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ รังสิต วิหคเหิน รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ดร.วิรัช ภูทองเงิน รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาลัย และดร.พีรพงษ์ มาลา รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานวิชาการ บริการวิชาการในระดับปริญญาโท จำนวน 2 หลักสูตร คือ พระพุทธศาสนาและปรัชญา ระดับปริญญาตรีจำนวน 5 หลักสูตร ประกอบด้วย สาขาวิชาพระพุทธศาสนา สาขาวิชาการสอนภาษาไทย สาขาวิชาสังคมศึกษา สาขาวิชาการสอนภาษาอังกฤษ และสาขาวิชารัฐศาสตร์ ระดับประกาศนียบัตรจำนวน 2 หลักสูตร คือบริหารกิจการคณะสงฆ์และการสอนศีลธรรมในโรงเรียน
นิสิตวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์มีความซื่อสัตย์รับผิดชอบในทุกวันเปี่ยมด้วยคุณธรรมจริยธรรมนั้นนาเป็นต้นแบบทางสังคมอุดมด้วยปัญญา เราคือความหวังของวันใหม่นิสิตบุรีรัมย์ภาคเพียรไม่ท้อแท้ด้วยศรัทธาและความมุ่งมั่นในใจ พัฒนาสังคมให้เจริญทุกเวลา ด้วยความซื่อสัตย์ไม่หวั่นไหว รับผิดชอบงานให้สำเร็จทุกด้านเปี่ยมด้วยคุณธรรมจริยธรรมมั่นใจ เป็นต้นแบบทางสังคมสร้างทางสู่ใส เราคือความหวังของวันใหม่นิสิตบุรีรัมย์ภาคเพียรไม่ท้อแท้ด้วยศรัทธาและความมุ่งมั่นในใจ พัฒนาสังคมให้เจริญทุกเวลา ด้วยความซื่อสัตย์ไม่หวั่นไหว รับผิดชอบงานให้สำเร็จทุกด้านเปี่ยมด้วยคุณธรรมจริยธรรมมั่นใจ เป็นต้นแบบทางสังคมสร้างทางสว่างใสสว่าง ด้วยปัญญาและความรู้นิสิตเราสร้างสิ่งดีเพื่อสังคมที่ดีและความสุข นำทางให้ทุกคนในทุกที่ เราคือความหวังของวันใหม่ นิสิตบุรีรัมย์ภาคเพียรไม่ท้อแท้ด้วยศรัทธาและความมุ่งมั่นในใจ พัฒนาสังคมให้เจริญทุกเวลา ด้วยปัญญาและความรู้นิสิตเราสร้างสวรรค์สิ่งดี เพื่อสังคมที่ดีและความสุขนำทางให้ทุกคนในทุกที่ เราคือความหวังของวันใหม่นิสิตบุรีรัมย์ภาคเพียรไม่ท้อแท้ด้วยศรัทธาและความมุ่งมั่นในใจ พัฒนาสังคมให้เจริญทุกเวลานิสิตวิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์มีความซื่อสัตย์รับผิดชอบทุกการกระทำ